พี่ดอกกูอยู่ประจำตัวตรงนี้แล้วมึง
ครับ
พี่สายฝนชี้ชามานี่สิ เขาไม่ให้พี่นั่งเอ้ยไม่ให้ไม่พี่หรอก
ไม่มีจ้ะ
ไม่พี่นั่ง
ใช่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 
ได้ไม่มีแล้วอ่ะ
เป็นให้ได้
ไม่รู้ ก็แต่คือมันมีของกิน
ไม่ได้เกี่ยวสิบห้าเอง
ไป เอา สิเขาถามมึงอะมึงเอา
ไปสอง ไปสองสิบนาทีพี่แก้ว
สิ มันมาออกไปสิบางเอาออกไปเลย
พี่ได้ถึงบ่ายสองสิบนาทีนะเพราะว่าน้องต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นโชว์บ่ายสาม
ต่อได้
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะ
โอเคพร้อมค่ะ
พร้อมเลยมาเลยคุณหลิงคุณออม ใช่ อีดอกมึงว่าคุณว่าหลังมึงกินยา
นั่นแหละให้คอยดูไว้ไง
ทำไมดาราศาสตร์
มันเบี่ยง
อ๋อเป็นไวรัสอันนี้ใช่ไหมเป็นขาดวิตามินใช่ไหม ต้องกินอะไร ก็กินอะไร เอาได้
เค็มขอเค็มก่อนขอเค็มหน่อยขอเค็มหน่อย
เอาอะไรนะ ไม่มามา
ขอเค็มหน่อย
พี่สายฝนแล้ว เออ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  โอเค เฟซอะ ก็เห็นน้องกับเฟซผิดไง ไม่ใช่เป็น มาแล้วค่ะ
เน่สวยมาก สวยมาก ดาราสาวคุณเชอรี่เขียวสอน
ดาราสาวท่านหนึ่ง ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก็ไม่น่าจะได้เห็นบ่อยๆหนูว่าพี่ลี่ไม่น่าแต่งอย่างนี้ หรือว่าครับเนี่ย
นักแสดงน้องใหม่ต้องแนะนำตัวเยอะๆกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เชอรี่เป็นแบบ นำคนแรกเลยน้องใหม่คนแรก
น้องใหม่
เฮ้ย
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เออ
เนนิสาชนก็สวยมากสวัสดีค่ะ
พี่ลี่แต่งหน้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆกันหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
ออกทุกคนขยับซ้ายตัวเองค่ะ
ขยับซ้าย
ขยับซ้ายตัวเองค่ะแล้วก็ชิดๆกันนิดนึงนะค
โอเคได้
วิงวิง
ะ
เ
ยินดีมาก
โอเค
แฟนๆแหละแฟ
พร้อมนะคะ
น
พี่ๆสื่อมวลชนพร้อมนะคะพร้อมนะคะอ่ะ
พร้อมเลย
LINGORM ค่ะ อี พี แรกค่ะเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างได้ดูพร้อมกับทุกคนหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้ว
เออจะก็คือพวกเราอ่ะซ้อมซ้อมงานนี้กันอยู่ก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูย้อนหลังเอาค่ะ ใช
เออ
กระแสก็ขึ้นเทรนด์ทวิต
่
อัน
เทรนด์ X อันดับหนึ่ง
เอ็กอันดับหนึ่ง
เป็นเอกอันดับหนึ่ง
อืมเย
ตอนนี้ได้สี่ล้านสี่ล้านแล้วนี่ใช่ไหมสี่ล้าน
้
interact หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
พี่แจ็คเก็ต รู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูเหรอหนูคือพี่
ใช่หนู
พี่แจ็คเก
แจ็คเก็ตเหรอ
คือพี่แจ็คเก็ต
ต
ทำไมหนูชื่อพี่แจ็คเก็ตอ่ะ
ฉันเรียกเธอในเรื่องว่าพี่แจ็ค
เขา
อ๋อเหรอ
เก็ตใช
เอออ่ะ
่
อ่า
คนพูดคนพูดถึงลุคเคนโดเยอะมากรู้สึกไงตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
เออยังไงบ้าง
ตอนถ่ายทำเหรอคะเอ่อดูเหมือนง่ายแต่ว่ายากนะคะ หมายถึงว่าการใส่ชุดอะไรต่างๆท่าท่าต่างๆ คือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวที่ไม้ไม้ดาบ
ดาบ
หนักหนักมาก ก็เลยแบบต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงค่ะแต่ว่าหลิงรู้สึกว่าเออ
อืม
เคนโดเป็น กีฬาที่มีเสน่ห์ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าเออได้ลองดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับตัวละคร เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครป้องกันตัวเองใช่ค่ะ
น้องไอล่าไอล่าศาสินา
ศศินาคือแม่แม่ชอบรอมากไอล่าศศินาเนี่ยน่ารักจะตาย
สักทีนะ
ก็โศกเศร้าหมองประคองอารมณ์ อี พี แรกออกมา
เออโศกเศร้าเลยชีหายไปฮ่องกงไงไม่บอกกันสักคำ
ตกลงชีไปฮ่องกงเหรอ
อ้าว
อ้าว
เอายังไม่รู้เปล่า
อ้าว
เพราะเหรอคะ
ไม่ไม่เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ชีหายไปแต่ไม่ไม่ได้บอ
ไม่มัน
ไม่ไปไหนไม่ได้
กว่าไปไหน
มันมีมันมีฉากแบบที่เห็นตั๋วเครื่องบินแล้วมันเขียนว่าฮ่องกงอยู่
อ่า อ่าอ๋อคนดูดูไม่ละเอียดเนี่
อ๋อ
เขารู้เขารู้กันใช่ค่ะก็วันนี้หายไปไม่บอกวันหน้าถ้าเราเป็นดาราตัวท็อปก็โทรมาได้ค่ะ
ย นี่อ่า
เออ
ละว่างเสมองับ
ค่ะพี่เชอรี่ค่ะคนรอการปรากฏตัวของพี่เชอรี่
คุณเชอรี่
พี่ออกเมื่อไหร่นะคะ <laughs> พี่ออก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
อาทิตย์อาทิตย์หน้ามั้งคะ
อาทิตย์
น่าจะอาทิตย์หน้าค่ะ
เออ
ใช่
เป็นยังไงคะจะมาปรากฏตัวในลุคแบบไหนยังไง
เอ่อลุคที่ <laughs> ลุคที่เครียดเนี่ยแหละค่ะที่แบบกระโปรงแหวกแล้วต้องแบบมีท่าพิเศษนะคะ
มันเป็นความท้าทายยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะความท้าทายคือคือเชลี่อะแบบเหมือนไม่ค่อยได้รับเชิญเล่นแล้วพอรับเชิญอ่ะมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเหมือนปะติดปะต่อเรื่องอ่ะเพราะเราจะโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะมีแบบว่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเราก็จะต้องเอ๊ะอันนี้มันอันหนึ่งหรืออันสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าแต่การปรากฏตัวออกมาเป็นแบบ ยังไงคุณแฟนอยากให้แฟนๆรอดูยังไงบ้างคะ สำหรับพี่เชอรี่
<laughs> ดูน้องๆเถอะค่ะ <laughs> ของเชอรี่ก็ก็ก็คือเหมือนเอ่อเป็นตัวแถมก็ได้ค่ะ <laughs> ใช่ใช่อืมไม่ต้องรอดูไม่ต้องรอดูเพราะว่า
รอดู
ทุกคนมีแต่คนรอดูพี่เชอ
รอดูรอดูรอดูพี่ลี่ค่ะ
ทุกคนรอดูพี่เชอรี่เลยพี่เชอรี่มีเต้นด้วยนะ
รี่
ขอเอ้ย
มัน
ใช่
มันจะมีความว้าวหรือเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างไหมครับสำหรับตัวของเชอรี่เอง
สำหรับตัวนี้เหรอคะจริงๆแล้วก็คือเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนก็ก็เป็นอันที่ไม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 ่น่าคิดว่าเชอรี่จะมาเล่นในบทนี้ดีกว่าแล้วก็
อ่า
ก็มีมีความสำคัญในเรื่องเวลาที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้
ปัญหาเขาเป็นปัญหาแบบไหนคะปัญหารักปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
เป็นปัญหาของบริษัทค่ะเป็นปัญหาที่กระทบกับบริษัท
เออปัญหาเรื่องความปลอดภัยอะไร
ปลอดภัยค่ะ
อ่ะของน้องเคสเข้าตูก็ปรากฏตัวแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทุกคนก็คือ feedback มาว่าเข้าตูพูดอะไรนะทำไมหายใจทางไหนหรอโผล่มาแค่แป๊บเดียวก็คือตุ๊กตุ๊กพี่ตะวันฟังไม่ทันเลย
บทพูดยาวมาก
บทพูดยาวมาก แต่ว่าเราสามารถพูดได้แป๊บเดียวเพราะเราหายใจทั้งผิวหนังและเหงือก
เดี๋ยวต่อไปเข้าตูก็จะคอยอยู่กับไอร่าตลอดเลย
ใช่ค่ะชีเป็นชีชีเป็น
ไหม
ไม่หายใจ
ชีเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าชีอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเหมือนไม่ได้ทำงาน เหมือนบินแค่ปีละครั้งแล้วก็พอแล้วรวยแล้วอยู่กับเพื่อน
อ่ะแก๊งบอดี้การ์ดด้วย เดี๋ยวจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ยังไงคะ อี พี สองไหม
อี พี สองอี
อี พี
พี สอง
อี พี สองแน่นอน
ก็จะเป็นซีนเปิดตัว
ออกมาแบบยังไงคะซีนเปิดตัวของพวกเรา
มีชื่อแก๊งด้วยนี่มี
action เปิดตัวเลย
จะบอกว่าโคตรเท่โคตรอันตราย
เออ
ใช่ไหมบอสใช่ไหมบอส
บอกแบ็ค
ใช่แต่ว่าทีมชื่อว่า
บอกแบง
แต่ซีนเปิดตัวไม่บอกแบงนะทุกคนพวกเราขายเท่
ยังไงคะสมิธเราขายเท่ยังไงบ้างเดี๋ยวซีนเปิดตัว
ก็เท่ครับคือคือหลายคนอาจจะได้เห็นใน teaser แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในของจริงนี่แบบเขาเรียกว่าอะไรเข็มขัดสั้นคาด
เออคาดไว้
โอ้โอเคทำได้ดี
เมย์ล่ะคะ จะเปิดตัวมาเป็นแบบไหนยังไง เรานานๆทีจะเป็นแบบ feel แบบเท่ๆแบบนี้
ใช่นานๆทีก็จะนานๆทีจะแบบได้บู๊เพราะเพราะปกติเบย์อยู่แต่ในดงบู๊แต่ไม่ได้บู๊เอง บอกแล้วค่ะว่ามันเท่มันอันตราย ใช่ไหมบอส
ใช่ไหมคะบอส
ใช่ไหมคะบอส
อันตรายจริงๆค่ะ
อันตรายจริงๆ
อ่ะเนเน่ของเนเน่จะเปิดตัวแบบไหนยังไงคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะ action เปิดตัวรวมกัน สาม คนเลยค่ะบอสบอกเลยว่าบอสภูมิใจมาก วันนั้นบอสอยู่นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์กับพี่นายเลย
ใช่ตอนแรกคือหลิงได้พักอ่ะ แล้วพอเห็น action นี้แบบอดใจไม่ไหว ต้องเดินลงไปไปดูเลยอ่ะ หน้ามอว่าเป็นยังไง แต่ละคนก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่หยุดเหงื่อแบบ ต้องบอกว่าแต่แกงก็คือทุ่มเทให้กับ action จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคนดูไปก็แบบชมหลายอย่างว่าแบบภาพสวยแล้วแบบเป็นความน่ารักดูแล้วฟินดูแล้วฮอปดูอยากมีอะไรจะบอกกับแฟนๆบ้างคะพี่ตะวันกับน้องไอร่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆหรอ
ที่เขาแบบตั้งตารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันปั่นเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเมื่อคืนคือบอกเลยว่าไม่มีใครได้นอนนะคะ ช่วยกันปั่นสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบว่า support เรานะคะ ตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารอ อี พี ต่อไปเหมือนที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
อืม
หลายคนบอกว่าสุกเร็วๆได้ไหม
ใช่วันศุกร์สุขใจ มีเพียงเธอ
อ่ะหลิงพี่หลิงมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ค่ะที่แบบคอย support เราอะไรอย่างเงี้ย คือหลิงอาจจะไม่ได้เข้า X แบบบ่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่อยู่กับ X เวลาแฮชแท็กเพียงเธอ อี พี หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูก็รู้สึกว่าสนุกไปกับพวกแฟนๆ ด้วย แล้วก็หวังว่า การรอคอยครั้งเนี้ยที่สิ้นสุดการรอคอยอ่ะมันคุ้มกับสิ่งที่แฟนๆอยากดูสิ่งที่แฟนๆรอคอยใช่ก็ฝากติดตามทุก อี พี ด้วยนะคะทุกวันศุกร์ค่ะ
ตอนนี้มีคนหน้างานมีคนทำตุ๊กตาไล่ฝนมาเรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่เห็นนะ
ไวเวอร์
สุดยอดมาก
มีคาปิบาร่าทำชุดนักเรียนออกมาแล้วค่ะ
เออ
ชีมาก่อนการ
ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนแล้ว
คาปิบาร่าใส่ชุดนักเรียนโรงเรียน เค เอส
เออโรงเรียน เค เอส มาจากมาจากย่อมาจากอะไร
ไม่รู้พี่นายตั้ง
อ้าว
ใช่พี่นายเป็นคนตั้ง
พี่นายเป็นคนตั้ง
โรงเรียน เค เอส นี่ใช่ไหม
ใช่ เวลามีเรื่องตลกตลกเกิดขึ้นในออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงถึงพี่หลิงจะไม่ค่อยเล่นแต่เดี๋ยวเราแคปให้พี่หลิงดูเองเออ
ต่อไปจะเป็นเทรนด์ชุดนักเรียนของโรงเรียน เค เอส นะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะอยากเห็น
สาวกระโปรงสกอตใส่ครัวซอง
ใส่
ใส่ครัวซอง
คอซอง
คอซอง
เออ
อ่ะ อี พี สองจะได้เห็นอะไรยังไงอีกบ้างคะ spoil สักเล็กๆน้อยๆให้ฟังหน่อย
สองคนนั้นคืออะไรกันก่อน
เห็นควีน
spoil อี พี สองหน่อย
ควีนเค้ก
อี พี สองเขาสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีกเออฉันโตโตแล้ว
โตแล้วนี่
เธอโตแล้วเธอโตแล้ว
ใช่ใช่ อี พี สองนะคะน้องไอล่าก็ใช่ดังแล้ว
เออดังแล้ว
ใช่ดังแล้วดังแล้วโตแล้วแล้วก็เออเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผันที่ไม่ได้เจอพี่ตะวันมาเลยเจ็ดแปดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อี พี สองก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในอาชีพที่แตกต่างกันไป เราก็เป็นไอดอลสาวเขาก็เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็มีเพื่อนใหม่อะไรไปหมดละ
แล้วก็มีพวกเรา
ก็ลืมกันไปหมดแล้วแหละมั้ง อี พี สองอ่ะหมายถึงพี่ตะวัน
เป็นยังไงตอนเจอพี่ไอร่า spoil react ตอนเจอพี่ไอร่าให้ดู
เรา
เจอพี่ตะวัน
เอาหมายถึงว่าไอล่าเจอพี่ตะวัน
กลับมาเจอกัน
ไม่ บอกไม่บอกก็ต้องรอดูสิคะ
เข้ามาพร้อมความมั่นใจค่ะ
เขาเลือกแล้ว
กลับมาพร้อมความมั่นใจ
ถามหลิงหน่อยครับฉากฉากบู๊เนี่ยเมื่อคืนนี่ถือว่าดีสวยมากเลยแล้วแล้วจะมีตอนต่อไปจะมีฉากบู๊หนักหน่วงจากนี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งท้ายๆก็จะยิ่งปูเยอะขึ้นค่ะ อันนี้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่เป็นอีกซีนหนึ่งที่หลิงชอบเหมือนกัน เพราะว่ามาพร้อมกับฝนแล้วก็เอ่อมันก็จะมีความยากในการถ่ายทำเพราะว่ามันมันมีฝนด้วยค่ะ
แล้วฉากขี่หลังหนักไหมคะ
หนัก
ไม่หนัก ตัวเบาจะตาย
นี่
ถ่ายหลายเทคไหมคะฉากนั้น
ถ่ายเทคหมายถึงแบบหลายรอบคือมันก็ต้องถ่ายหลายรอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะชิดชิดบอกชิดไม่หนักอึ้งอยู่เนี่ย
ไม่ไม่หนัก
เออเขาแข็งแรงไง
ไม่หนักไม่หนักช่วงนั้นน้องออมเบามาก
แล้วแล้วฉากขี่หลังออมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยต้องขี่หลังตั้งหลายรอบแน่
ใช่
อ่ะงานวันนี้งานวันนี้เนาะอ่ะงานวันนี้ค่ะ
วันนี้
เตรียมความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆยังไงบ้างทั้งคู่เลย
ค่ะก็งานวันนี้หลังจากที่เรา เปิดตัวเพียงเธอแล้ววันนี้เป็น fan meet fan meet สำหรับเพียงเธอนะคะ ก็จะพาพี่เชอรี่มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้เห็นแบบอีก ลุคหนึ่งของพี่เชอรี่แหละค่ะ แล้วก็ แล้วก็ตะแก๊งมาจอยกับเรา ต้องบอกว่า เราเตรียม เราเตรียมโชว์นี้มานานมาก แล้วก็มีแต่เพลงใหม่ แล้วก็อะไรที่แฟนๆ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
น้องออมล่ะ
โห จริงๆวันนี้ก็ เป็นความตั้งใจของทุกคนเนาะเพราะเราก็ฝึกซ้อมกันมา ก็รอให้ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย โชว์วันนี้เราก็ ตั้งใจซ้อมกันเนาะอยากให้อยากให้ เออก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะใช่
ไอดอลสาวล่ะคะ โชว์อะไรคะวันนี้ชุดจัดเต็มมากไม่เคยเห็นพี่ลี่ในลุคแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ค่ะไม่เคยเห็นตัวเองเหมือน
เดบิวต์วันนี้เดบิวต์เลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ศิลปินหน้าใหม่
โชว์ของพี่ลี่จะเป็นแบบไหนยังไงคะเพราะว่าแบบนี่คืออะไรใหม่ ๆ มาก
ใช่ค่ะ ก็คือดูน้องๆอะมาหลายรอบแล้ว ไม่คิดเลยว่า วันหนึ่งจะได้ขึ้นไปอยู่กับน้องๆ เนี่ยอืมค่ะ
เป็นโชว์แบบไหนคะพี่ลี่
เออ
เพลงเรเพลงเพลงช้าเหรอ
มัน
อุ๊ยอันนี้บอกไม่ได้
ชุดขนาดนี้ มันต้องเต้นแบบเท้าไฟแค่ไหนนี่
เป็นพี่เชอรี่ในลุคใหม่ๆอะวันเนี้ยบอกเลยรอดูโชว์นี้เลย
บอกเลยว่าเขินมากเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตกับการทำอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อะไร แบบนี้นะจริง ๆ น่าจะครั้งแรกจริงๆค่ะ
หนูหนูเห็นแล้วหนูก็ยังเขินเลย
เออ พี่ก็เขินเหมือนกัน
ชุดเชิ้ตอะไรนี่อยู่ในวงการมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ไม่เคยเลยจริง
อ่ะแล้วแก๊งบอดี้การ์ดล่ะคะ จะโชว์อะไรบนเวทีกันบ้างเรา
ก็ ก็มีโชว์ step ที่เราจะได้เห็นใน ในซีรีส์ค่ะ ใช่ สักนิดนึงสักหนึ่ง step
ใช่ ก็ยกมาเสมือนจริงค่ะ ก็จะได้เห็นเห็นก่อนเนาะก่อนที่แบบจะ on air ในบางส่วน
เป็นความเข้มแข็งแบบบ็อกแบ็ค
อะไรนะคะ
เป็นความเข้มแข็งแบบ
ครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกันเมนิสาชน
เมนิสาชน สายดราม่า
บอกเลยว่า อะไรนะ
เขาคาดหวังกันแล้วนะ
บอกเลยว่า
ยกแข้งยกขานะเมนิสาชนเนี่ย
เออ
พาดคอเลย
เลย อ่ะของเคสล่ะคะมีโชว์อะไร
ค่ะ
ของเคสเป็นโชว์อะไร
ของ เคส ของเคสก็
หันมาช่วยกัน ของเคสก็
อยู่กับพี่พี่บอดี้การ์ดเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นความน่ารักบ๊อกแบ็กใสๆ ในหมู่มวลคนต่อยตี
มีนอกจากโชว์แล้วมีกงมีเกมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
มีเกมสนุกสนุกกับแฟนๆ เล่นด้วยกันค่ะ ใช่
อย่างวันนี้แบบพลังแฟนคลับเราเห็นแล้วมันเยอะมากมหาศาลมาก
สามพันห้าร้อยคน
ใช่มากันล้นมากเลย
สามพันห้าเลย
ยังไงบ้างครับแฟนคลับแบบ support เรากันหนักมาก เห็นพลังของพวกเขายังไงที่ส่งให้เรา
จริงหลิงยังจำครั้งแรกที่แบบก่อนใจซ่อนรักออกได้เลยเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเรา ซึ่งวันนี้แบบใหญ่กว่าเดิมรู้สึกดีใจมากๆที่ที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็เออรักเราเสมอใช่ วันนี้เราก็จะเต็มที่นะคะมอบความรักให้ทุกคนแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราสามารถสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันค่ะ
ก็เห็นหมดแล้วค่ะเมื่อกี้ได้มีโอกาสออกไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็พวกเขารู้อยู่แล้วว่าแบบพวกเรารักพวกเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็ขอมอบอะไรบางอย่างกลับคืนเขาบ้างละกันแบบเออเราก็ตั้งใจซ้อมมาให้พวกเขาดูนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ร้องไห้ไหมคะ
มีไหม
มีสิทธิ์
เออ
ฉัน emotional ฉัน emotional ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ววันจริงวันจริงอาจจะมีสิทธิ์ผมจะไม่ร้องไห้ครับ
เฮ้ย
คอยดู
พูดแล้วนะ
ก็คอยดู
โอเคไหมคะ
โอเคเนาะโอเค
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆที่ติดตามทั้งซีรีส์ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยงานในวันนี้ด้วย
สมิธเริ่มจาก
เริ่มเออเริ่มจากวันไปวันไปเลย
ได้ครับก็ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่ อี พี แรกเราก็เห็น feedback ความรักจากแบบทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้ติดตามต่อไปเพราะว่ามันมีความเข้มข้นนอกจากบู๊แอคชั่นแล้วความรักแล้วมันยังมี comedy ด้วยครับอยากให้
แล้วบทเป็นใครบอกบอกพี่สื่อมวลชนสิ
อ๋อ ผมรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับซึ่งก็เป็นผู้ชายคนเดียวในเรื่อง
ในทีม
เรา
อ่ะน้องเคสค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากจริงๆค่ะ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคนรัก LINGORM เยอะขนาดไหนก็รู้สึกว่าด้วยความที่เราแบบเป็นตัวละครเล่าข้างอ่ะเราก็เหมือนเขาแบ่งความรักมาแบบให้พวกเราทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพียงเธอตอนต่อๆไปด้วยค่ะ
ต่อเลยครับ
ค่ะเออเมย์ค่ะ รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็น pattern ปะ
เชิญค่ะ
รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็นเป็นบอดี้การ์ดอยู่อยู่ในแก๊งแก๊งเนี้ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณที่รอคอยแล้วก็รับรองว่าสมการรอคอยแน่ๆอยากให้ติดตามด้วยค่ะ อะไรใหม่ ๆ ในเรื่องนี้จะได้เห็นใน part ของการทำงานของน้องทั้งสองคนที่แบบใหม่ด้วยเหมือนกันเมย์ว่าแล้วก็ใหม่สำหรับพวกเราด้วย
ฉีกขา
ตีลังกา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเน่ก่อน แล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยพี่ลีนะคะ
ได้เลย เนเน่ค่ะรับบทเป็นนานาค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่รัก LINGORM แล้วก็แบ่งความรัก พวกนั้นมาถึงพวกเราทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะทุกวันศุกร์สองทุ่ม สนุกแน่นอนมีทั้งโรแมนติก ดราม่า แล้วก็แอคชั่น แล้วก็ comedy ด้วย บอกเลยว่าครบรสค่ะ
พี่ลีค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่รักน้องๆ แล้วก็ส่งความรักเผื่อแผ่มาถึงเชลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เชลี่มีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์ที่ดีนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับน้องสองคนมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามการปรากฏตัวของไอดอลสาวในตอนหน้าด้วย
อ๋อฝากฝากติดตามด้วยนะคะว่าท่านประธานจะออกมาตอนไหนใน อี พี สองค่ะ
ว้าว ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการ support ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็ขอให้ enjoy กับโชว์นะคะ
อืมก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มอบความรักให้กับพวกเรา นอกจากเพียงเธอด้วยเพียงเพียงเธอแล้วเนี่ยขอฝากตัวละครทุกตัวทุกคนนะคะที่พวกเขาคือตั้งใจทุ่มเทให้กับตัวละครมากเลยก็ขอฝากติดตามนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีความทุ่มเทของทุกคนก็ไม่มีซีรีส์เพียงเธอเช่นกันค่ะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะครับขอบคุณค่ะ
อี พี สองน่าจะใกล้กันกว่า อี พี หนึ่งไหมคะ
ฮะ
ไม่หรอไม่ไม่ใกล้
ไม่ใกล้
ชอบหลอก
ถือตัว
อะไรทั้งตัวติดกันเลย
ไม่ถือตัวค่ะ
ถืออ๋อถือตัวเป็นไอดอลสาวถือตัว
ใช่เราเราจะไม่เอาหน้าไปใกล้กับคุณบริการอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีแต่แต่ว่ากฎของบริการต้องอยู่ในสายตานะ
ใช่อยู่ระดับสายตาใช่ไหมคะ
ต้องอยู่ในสายตานะ
แล้วระดับสายตามันเท่าไหร่ล่ะจะรู้ได้ยังไง
ไหนไหนลอง
แล้วระดับสายตามันเท่าไหร่หรอคะคุณ วี ไอ พี
แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะเท่านี้เท่านี้
เท่านี้
หรือว่าเท่านี้โอ้โหเสียงจะชัดเลย
โอเคนะคะ ได้เนาะได้ทุกคนเนาะ
คนอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งค่ะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อ่ะขอด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับด้านนี้ก่อน
เราก็ค่อยไล่ไปอย่างนี้ไหม
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
นี้กันแล้วกันฮะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวนี้ลูกโอเคนะกล้องนี้นะครับขอบคุณครับกล้องอื่นได้เลย
โอเคค่ะค่อยๆไล่กันกลางกัน
ขอตรงนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
ขอโทษฝั่งข้างล่างนะคะ
ขอข้างล่างข้างล่างข้างล่างหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ด้านขวากันค่ะ
รบกวนกล้องนี้หน่อยครับอันนี้นะคะกล้องเลนโอเคกล้องนี้ครับตรงนี้นะคะขอซ้ายมือค่ะซ้ายมือนะคะหนึ่งสองสามค่ะซ้ายค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามค่ะ
เราเต้น
มือถือกล้องนี้นะคะมือถือกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม